ฝันเห็นกังหัน จะมีโชคอยู่ทางทิศใต้ มาจากคนผิวสองสี จะมีเรื่องร้อนใจหรือไม่สบายใจที่มาจากพี่น้องของคุณเอง ระวังจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้ ความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ระแวกเดียวกัน จะต้องระวังเรื่องของคนรักที่มีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีนะ คนที่คุณแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ดวงการเงินการงาน จะมีปัญหาเรื่องการประสานงานไว้กับคนสนิทหรือคนข้างนอก แต่ก็จะฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้ แค่ใช้พยายามสิ่งที่ไม่ได้คาดฝันอาจจะเกิดขึ้น และผลของมันก็คือ คุณจะประสบกับภาวะเงินขาดมือ ช่วงนี้ทางที่ดีให้พยายามหาเงินสำรองไว้ให้ได้มากที่สุด การเงินขึ้นขึ้นลงลง เพราะความฟู่ฟ้าและใช้จ่ายอย่างไม่ประหยัดของคุณเอง เลขนำโชค 0 1 5 8 9 3 7 4 4 5 2 7 6 8 3 6 5
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ